การตลาดระหว่างประเทศและการตลาดโลก ระบบการวิจัยการตลาด แนวคิดเกี่ยวกับการวิจัยการตลาด การวิจัยการตลาดมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่วยชี้แนวทางการผลิตสินค้าหรือบริการที่เหมาะสม สอง ช่วยชี้แนวทางในการกำหนดราคาที่เหมาะสม สาม ช่วยชี้แนวทางการจัดจำหน่าย สี่ ช่วยชี้แนวทางการส่งเสริมการตลาด ห้า ทำให้ผู้ผลิตทราบผลการดำเนินงาน ยอดขาย ส่วนครองตลาด ต้นทุนและกำไร หก ช่วยให้ผู้ผลิตทราบสารสนเทศเกี่ยวกับการซื้อขายและความต้องการสินค้า เจ็ด การวิจัยผลิตภัณฑ์ช่วยชี้แนวทางการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ แปด การวิจัยโฆษณาช่วยให้สามารถสร้างอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้บริโภคได้ เก้า การวิจัยการส่งกำลังบำรุงทางการตลาดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง ช่วยลดค่าใช้จ่ายลงได้ สิบ ช่วยในการประเมินผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานขาย บุคคลหรือองค์กรที่ให้บริการด้านการวิจัยการตลาด หนึ่ง ธุรกิจที่ขายสารสนเทศทางการตลาดโดยตรง สอง ธุรกิจหรือสถาบันการศึกษาที่รับจ้างทำการวิจัยการตลาดตามที่ลูกค้ากำหนด สาม ธุรกิจที่ให้บริการด้านการวิจัยการตลาดเฉพาะอย่าง กระบวนการวิจัยการตลาด ขั้นตอนที่ หนึ่ง การกำหนดปัญหาและวัตถุประสงค์ของการวิจัย รูปแบบการวิจัยมี สาม รูปแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง การวิจัยเชิงสำรวจ เป็นการศึกษาภูมิหลังของบริษัท สำรวจหาสารสนเทศทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับบริษัท หนึ่งจุดสอง การวิจัยเชิงพรรณนา เป็นการวิจัยเพื่อหาข้อมูลไปช่วยในการตัดสินใจ เพื่อพัฒนาความรู้ หนึ่งจุดสาม การวิจัยเชิงเหตุผล ใช้ในกรณีที่ต้องการวิจัยเพื่อค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน การกำหนดปัญหาการวิจัย เป็นขั้นตอนที่ผู้วิจัยต้องกำหนดให้ได้ เรื่องที่จะทำการวิจัยนั้นคืออะไร มีความเป็นมาอย่างไร หลังจากนั้นกำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัย ทำให้ทราบขอบเขตของปัญหา อันจะนำไปสู่การค้นหาทางเลือกในการแก้ปัญหา และการกำหนดสมมติฐานการวิจัย ขั้นตอนที่ สอง การออกแบบและการพัฒนาแผนการวิจัย ขั้นตอนการวางแผนการวิจัย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินการวิจัยเป็นการกำหนดแนวทางการทำวิจัย โครงร่างการวิจัย หมายถึง แผนงานการวิจัยที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ประเด็นที่ต้องพิจารณาในการวางแผนการวิจัย ได้แก่ แหล่งข้อมูล วิธีการวิจัย เครื่องมือการวิจัย แหล่งข้อมูล แผนการสุ่มตัวอย่าง และวิธีติดต่อกับกลุ่มตัวอย่าง ขั้นตอนที่ สาม การเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนนี้ต้องกำหนดวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งขึ้นอยู่กับประเภทของข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิหาได้จากแหล่งข้อมูลภายในและภายนอก การเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิจะใช้วิธีสังเกตโดยใช้บุคคลและวิธีการสำรวจทางจดหมาย โทรศัพท์ ใช้บุคคล และโทรคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนที่ สี่ การประมวลผลและการวิเคราะห์ข้อมูล รวบรวมข้อมูลแล้วตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ จัดจำแนกแยกประเภทข้อมูลเป็นหมวดหมู่ คัดลอกข้อมูลหรือถ่ายข้อมูลลงตาราง นับหรือรวมยอดเพื่อการวิเคราะห์ต่อไป แปลความหมายหรืออธิบายข้อมูลเชิงเหตุผลหรือเชิงความน่าจะเป็น ขั้นตอนที่ ห้า การนำเสนอผลการวิจัย รายงานด้วยวาจา รายงานเป็นลายลักษณ์อักษร รายงานด้วยแผนภูมิ การรายงานผลการวิจัยจะต้องเข้าใจง่ายและนำเสนอสิ่งที่ค้นพบ ที่ประเด็นสำคัญซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของผู้บริหาร ลักษณะของการวิจัยการตลาดที่ดี และประเภทของการวิจัยการตลาด หนึ่ง หลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ มีหลักการสังเกตอย่างระมัดระวัง มีการกำหนดสมมติฐาน มีการคาดคะเนผลลัพธ์ล่วงหน้า มีการทดสอบ สอง ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ สาม ใช้วิธีการที่หลากหลาย ควรใช้วิธีวิจัย สองถึงสาม วิธี เพื่อให้ผลการวิจัยเกิดความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น สี่ ใช้โมเดลและข้อมูลที่สอดคล้องกัน ห้า คุณค่าและต้นทุนของสารสนเทศจากงานวิจัย จะต้องคุ้มกับต้นทุนเพื่อให้ได้สารสนเทศนั้นมา คุณค่าของงานวิจัยขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือและความเที่ยงตรงของผลการวิจัย หก การตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับสมมติฐานที่เหมาะสม เจ็ด การวิจัยการตลาดต้องคำนึงถึงจริยธรรม ประเภทของการวิจัยการตลาด หนึ่ง การวิจัยธุรกิจ เศรษฐกิจ และบริษัท สอง การกำหนดราคา สาม ผลิตภัณฑ์ สี่ การจัดจำหน่าย ห้า การส่งเสริมการตลาด หก พฤติกรรมการซื้อ